คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช 2568 ของชาวลัคนาราศีพฤษภกัน ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าท่านต้องผูกดวงวางลัคนานะคะ ว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีพฤษภจริงหรือไม่ หากท่านไหนที่ยังไม่ทราบว่าตัวท่านเองเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภอาจารย์จะทิ้งลิงก์การผูกดวงวางลัคนาอย่างง่ายๆนะคะ ให้ท่านไปผูกดวงนะคะ จะได้ทราบว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีพฤษภจริงหรือไม่นะ เป็นภาพรวมของดวงชะตาเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ในช่วงไตรมาสแรกเลยนะคะ จนถึงไตรมาสที่2ก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเลยนะคะ จนถึงเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีพฤษภเรียกว่าเป็นโอกาสดี นาทีทองของท่านอยู่ จะทำอะไรนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จได้ไม่ยากด้วย มีออร่า มีเสน่ห์ มีโชคลาภนะคะ ศัตรูทำอะไรท่านไม่ได้ แต่ในช่วงนี้ท่านก็อย่าหาเรื่องไปสร้างศัตรูก็แล้วกัน เพราะศัตรูมีกำลังนะคะ ศัตรูสามารถที่จะ เล่นงานท่านได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เรียกว่าดวงขึ้นแล้วนะคะ ใครจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปนะ อย่าไปใส่ใจ พอเข้าสู่ไตรมาสที่3เลยนะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย เพียงแต่ว่าช่วงต้นของไตรมาสที่3 ชาวลัคนาราศีพฤษภยังไม่ควรที่จะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ไม่ควรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่ถ้าท่านทำอะไรอยู่ก็ทำไปก่อนนะ แต่บางท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เดินทางไกลนะ อาจจะได้ไปต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศต่างชาตินะคะ หรือต่างจังหวัดก็ได้ เรียกว่าชีพจรลงเท้าในช่วงนั้น พอเข้าสู่ไตรมาสที่4 ก็คือตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงสิ้นปีนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเองต้องระวังนะคะ อย่าสร้างศัตรู อย่าหาเรื่องใครนะคะ การตกลงทำสัญญาต่างๆต้องรอบคอบ ระวังจะเกิดปัญหาเข้ามา เกิดจากการทำข้อตกลงเนี่ยแหละ หรือการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ หรือการเข้าหุ้นส่วน อาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดได้ ระวังการถูกหลอกถูกโกงไว้ในช่วงนี้ด้วย ทีนี้เรามาดูดาวตีเทพกันค่ะว่าดาวตีเทพนั้นที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภที่จะโยกย้ายราศีนะคะ มีอยู่3ดวงด้วยกันคือดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนะคะเรามาเริ่มกันที่ดาวพระพฤหัสบดีกันเลยนะคะตอนนี้ดาวพระพฤหัสบดียังโคจรทับจุดเกิดของท่านมาตั้งแต่ต้นปีนะคะจนถึงวันที่13พฤษภาคมส่งผลดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างมากเพราะชาวลัคนาราศีพฤษภเองนั้นจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตมีโชคมีความสำเร็จต่างๆเข้ามาได้พบเจอผู้ใหญ่พบเจอคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่รักเมตตานะคะแต่ในอีกด้านหนึ่งนะบางท่านก็อาจจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับประกันนะคะหรือมีปัญหาสุขภาพเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงตั้งแต่ต้นปีจนถึง13พฤษภาท่านควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพของท่านบ้างนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกลำคอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารเกี่ยวกับเรื่องต่อมทอนซิลนะคะพอหลังจากวันที่13พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่2ตุลาคมดาวพระพฤหัสบดีนะคะจะโคจรเข้าสู่ภพกดุมภะของท่านส่งผลดีเป็นอย่างมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองการสร้างรายได้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องตามวาสนาแต่ละคนนะยิ่งท่านใดนะคะทำงานทางด้านต่างประเทศสื่อโซเชียลงานต่างถิ่นแดนไกลนะคะก็จะดีเช่นเดียวกันบางท่านอาจได้รับมรดกได้รับของเก่าที่มีค่าหรือท่านใดที่ทำเกี่ยวกับพวกของเก่าของมีค่าของมีราคานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงรักษาเกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาลอย่างเงี้ยก็ถือว่าส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของท่านเรียกได้ว่าจะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินมากยิ่งขึ้นเกือบทุกอาชีพเลยนะคะมากไปกว่านั้นก็จะมีช่องทางรายได้มากกว่า1ช่องทางบางท่านก็อาจจะมีรายได้เสริมเข้ามาเพิ่มเติมจากรายได้หลักที่ท่านทำอยู่หรือท่านเองอาจจะไปมองดูลู่ทางช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยพอเข้าสู่วันที่2นะคะตุลาคมจนถึงวันที่23ธันวาคมดาวพระพฤหัสบดีนะคะจะโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะมีกำลังเป็นมหาอุดด้วยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้จะเนื้อหอมมากนะคะอาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยนะคะอาจจะได้พบปะพบเจอสังคมเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตาทั้งเก่าและใหม่ได้พบเจอ connection ด้วยท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากสังคมที่ท่านได้รับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าเก็บตัวนะคะควรจะออกไปเจอสังคมไปงานอีเวนต์หรือท่านอาจจะได้ไปงานมงคล งานที่มีเขาเรียกว่าเป็นงานที่ดีๆเป็นงานที่มีเกียรติเข้ามาหาท่านแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางด้วยนะระวังสุขภาพที่มาจากการเดินทางมาจากการเข้าสังคมเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นน่ะท่านเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนิดนึงอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้เกิดจากการเดินทางหรือการเข้าสังคมนั่นเองในส่วนของดาวพระเสาร์นั้นนะคะที่โคจรอยู่ในภพกัมมะของชาวลัคนาราศีพฤษภมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นยังมีภาระเรียกว่าเป็น the แบกเลยนะคะมีภาระเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะอาจจะต้องคอยรับผิดชอบงานมากขึ้นมีงานท้าทายงานยากงานเหนื่อยนะคะเข้ามาให้ท่านตลอดบางทีอาจจะเจอคนอิจฉาเจอศัตรูในวงงานด้วยทำให้ท่านรู้สึกกดดันหรือบางท่านอาจได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสามารถของท่านบางท่านก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะผลงานท่านดีเด่นเลยนะคะจนคนอิจฉาท่านเลยนะแต่มันมาพร้อมกับภาระที่หนักอึ้งเหมือนกันพอหลังจากวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ 23 สิงหาคมดาวพระเสาร์เองจะโคจรนะคะเข้าสู่ภพลาภะนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยใครตกงานก็จะมีเกณฑ์ได้งานค่อนข้างสูงใครทำตำแหน่งก็จะได้ตำแหน่งใครที่อดทนฟันฝ่าบุกบั่นเหน็ดเหนื่อยมาตั้งแต่ เมื่อ2ปีที่แล้วเลยตอนนี้ท่านจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีความสำเร็จรออยู่นะคะงานมีความก้าวหน้าแต่ต้องใช้เวลานิดนึงแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและแรงใจด้วยแต่บอกเลยว่าคุ้มค่ากับความสำเร็จมากเพราะมันจะมาเป็นความสำเร็จที่ยืนยาวมากเลยทีเดียวพอหลังจากวันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะจนถึงสิ้นปีดาวพระเสาร์เองจะมีการโคจรย้อนกลับนะคะเข้าสู่ภพกัมมะก็จะมีเหตุการณ์คล้ายๆกับช่วงต้นปีนะคะจนถึงวันที่ 19 พฤษภาที่อาจารย์ได้กล่าวไว้อาจจะมีงานรูปแบบเดิมๆรูปแบบเก่าๆกลับมาให้ท่านรับผิดชอบเพราะฉะนั้นในด้านดีคือถ้าเป็นงานที่ท่านพลาดโอกาสไปอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาให้ท่านได้คว้าโอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ในด้านไม่ดีก็คือปัญหารูปแบบเดิมๆจะกลับมาให้ท่านต้องจัดการอีกครั้งแต่ครั้งนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจารย์เชื่อว่าท่านเองจะมีภูมิต้านทานที่ดีและท่านจะรับมือเอาอยู่จัดการได้ในด้านดาวพระราหูบ้างนะคะที่โคจรอยู่ในภพลาภะ มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะจะได้รับโอกาสดีในเรื่องของงานอีกเช่นกัน อาจจะมีงานซ้อนๆกันเข้ามาให้รับผิดชอบ ได้รับการช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ร่วมงาน พอหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมไปจนถึงสิ้นปี ดาวพระราหูจะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ ทรงตำแหน่งเกษตราธิบดีเลยนะคะทำให้สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านทำ รวมถึงธุรกิจการงานของท่านจะเริ่มมั่นคงและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้สมองใช้ไหวพริบงานตำแหน่งในหน้าตัวแทน งานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า งานทางด้านต่างประเทศ งานทางด้านไฮเทคโนโลยี สื่อโซเชียลเนี่ยจะส่งผลดีมากเลยนะคะ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบันเทิงทำเกี่ยวกับพวกงานกลางคืนอะไรแบบนี้นะคะ งานเกี่ยวกับการ present influ นะคะ งานเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราไปรับงานคนอื่นมาทำอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ Delivery นะคะ การทำนำเข้าส่งออกนะ หรือเกี่ยวข้องกับพวกของหมักดองของมึนเมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าส่งผลดีในช่วงปีนี้เช่นเดียวกันนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นภาพรวมของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ส่วนดวงรายเดือนเดี๋ยวอาจารย์จะเจาะให้นะคะ แต่ละเดือนเลยจะได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ